และรอบนี้ก็คือรอบประกวด Dress to Impress รอบพิเศษต้อนรับฮาโลวีน ซึ่งผู้เข้าแข่งขันรอบนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกของแจ๊ดเองตั้งแต่รอบตอเต่าถึงรอบนอนหนู เป็นกลุ่มคนที่แจ๊ดรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยมีของ และรอบนี้เนี่ยพิเศษกว่ารอบไหนๆเรามีเงินรางวัลมาแจกด้วย ที่ หนึ่ง รับไปเลย สามร้อย บาท ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ และที่ ห้า รับไปคนละ หนึ่งร้อย บาท มาดูกันสิว่ารอบนี้ใครจะแต่งตัวได้ประทับใจกรรมการที่สุด และรอบนี้กรรมการของเราได้แก่คาริน่าชอบแอปเสียง พี่สวยโดนเกย์หลอกแต่เต็มใจให้หลอก และดารารับเชิญน้องอาร์ตภาคภูมิ วันนี้จะสนุกขนาดไหนไปดูกันได้เลย ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ว่าชอบคนไหนที่สุดด้วยนะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงโฆษณา ในฐานะที่คาริน่าเนี่ยทำงานที่เดอะโกสและตอนนี้มีอีเวนต์พิเศษมาบอกน้องๆด้วย
ก็ขอฝากผลงานบริษัทที่หนูได้ไปทำร่วมด้วยนะคะ The Ghost Halloween สองพันยี่สิบสี่ บ้านผีสิงสุดสยองที่ทีมงาน The Ghost Radio ตั้งใจทำกันมากๆ และยกเรื่องเล่าสุดสยองมาไว้ในบ้านผีสิงแล้ว จัดที่ยูเนียนมอลล์ชั้น ห้า จัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ สามารถซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon เลยนะคะ
แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปป่ะแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ ไลน์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop
ชื่อนิวค่ะนินิว
และวันนี้เนี่ยน้องนิดเนียวเนี่ยจะมาในคอนเซปต์อะไรเดี๋ยวลองใบ้ๆพวกพี่ฟังซิ
คือหนูเรียกว่าตั้ง character ละกันในตัวที่หนูจะแต่งนะคะว่าคือเป็นตัวละครที่มีปัญหาทางใจค่ะกับชายหนุ่ม
เหมือนพี่สวยเลยนะ
เออพี่สวยปะเนี่ยเออ
ไม่ใช่ค่ะของพี่มันต้องเป็นเกงหนุ่ม
เองค่ะ
แต่งออกมาให้ดีที่สุดนะน้องนิดเนียวพวกพี่จะรอดูอยู่นะ
สวัสดีกรรมการทุกคนนะครับผมชื่อจอชครับผม
เอาไปห้าคะแนนค่ะ
เดี๋ยวยังไม่เริ่ม
ว่าแล้ว
โกลเด้นไงค่ะ
อ๋อ
กดได้เลย
มาในคอนเซปต์อะไรอะคะน้องจอช
ก็เป็นตัวละครที่มาจากเกมที่ทำให้พี่แจ๊ดแจ้งเกิดใน YouTube ครับผม
โอ้โห มันมีกี่เกมกันแน่นะเนี่ยโอ้มีหลายเกมนะ
ดิพูดสิ
ไม่ได้ยังไม่พูดอย่าเพิ่งพูด
โอเค
สู้ๆนะจอร์จเพื่อเป็นกำลังใจให้นะแต่ให้ดีที่สุดนะ
ครับขอบคุณครับ
นะจอร์จ
เลิกมึงหยุดมึงหยุดได้แล้วอีไคน่า
ผีเลยอีดอก
โอ้
สวัสดีค่ะ ชื่อแพนเค้กค่ะ
อ่าแล้ววันนี้มีคอนเซปต์อะไรในการแต่งตัววันเนี้ย
เอาแบบเป็นแม่มดค่ะ
อันนี้เฉลยเลย
ไม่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 เป็นแม่มดแต่มันเราเรายังไม่รู้ไงแม่มดที่ไหน
มีหลายแม่มด
แม่มด
มีหลายแม่มดเนี่ย
แม่มดแม่มดไหนเรายังไม่รู้เลย
โอเค
อาจจะแม่แม่มดขี่โคยหรือเปล่าโคยอ่ะยูนิโคยหรือเปล่า
อาจจะเจ๊แต๋ว
แพนเค้กเงี้ยเหรอ
เอออีแพนเค้กเนี่ย
แพนเค้กอีก
ขี่ยูนิคอย
ยูนิคอยนะคะ
ก็เป็นไปได้
แต่งให้สุดๆนะครับตลอดชม
เจอกังนะอีพังเค้ก
เออ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมขี่ยูนิคอยนะ
รถชิฟฟานี่ค่ะ
บายบายพี่หน่อยได้ไหมวันนี้จะแต่งเป็นอะไรไหนเล่าสิ
จะมาเป็นแนวแบบว่าผีญี่ปุ่นนะคะ
เฮ้ยญี่ปุ่นเฮ้ยน่าสนใจ
ผีชินจังเปล่า
น่ากลัวจังเลย
เอสปานันโดอัลโกโกเวเนซุเอลา
อ่านี่คือการแนะนำ
ให้สิบเลย
เดี๋ยวยังไม่ทันแข่งเลยอาร์ต
แนะนำตัวดีเกิน
โกโก้วันนี้มาในคอนเซปต์อะไรเดี๋ยวลองไปไปให้พวกพี่ฟังซิ
ตอนแรกอะคิดหนักเพราะว่าบอกว่าห้ามมาคอสเพลย์ใช่ไหมแต่ว่าขอแบบเป็นความน่ากลัวแต่คิดไปคิดมาเออมันก็น่ากลัวสำหรับเรานะตอนเด็กๆอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นคนอาจจะเป็นคนที่แบบทุกคนรู้จักกันละกัน
ไม่ใช่พี่สวยอีกแล้วใช่ไหมรอบนี้
ไม่อะ
ไม่ใช่รัดมูดเนาะ
ก็รู้ว่าใครหรอ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับพี่สวยนะก็อาจจะรู้แล้วว่าเอาก่อนนะพี่สวยไม่สามารถ
พอแล้วพอแล้วจบจบ
ไม่อยากไม่อยากรู้หน่อยเหรอไม่อยากรู้หน่อยเหรอ
แต่งเป็นรัดบูทปุ๊บปัดตกไปเลยนะฮะ
ไม่ได้นะคะ
ชื่อชื่อจูลี่ค่ะ
วันนี้แบบลองไว้ใบ้หน่อยว่าวันนี้แต่งตัวแบบมาในธีมไหนแบบแนวไหนอะไรยังไง
มาแนวผีตุ๊กตา
เฮ้ยผีตุ๊กตาอ๋อมันจะมีสักกี่ตัวกันแน่เออมันจะมีสักกี่ตัวกันแน่นะ
เอ็ม ยู ที สองแปดอ่าโมอ่า something ขอบคุณครับ
เอาแบบตึงๆ เอ็ม ยู ที สองแปด
ใช่ถ้าเปิดด้วย เอ็ม ยู ที แล้วมันต้องแบบมันต้องอย่างนี้มันต้องเบอร์นี้
จริง
เอ็ม ยู ที สองแปดนี่
เออ
บุ๋มไปเลย
เอาเอาแบบเดิมดีกว่าเอาแบบเดิมดีกว่าเสียงหายไปเลย
วันนี้น้องนีโมไปให้พวกพี่หน่อยได้ไหมว่าจะแต่งตัวประมาณไหน
ก่อนที่โมจะบอกคอนเซปต์โมต้องขอรบกวนถามกรรมการก่อนว่าที่พี่คิดว่าอะไรทำไมคนเราถึงกลัวผี
พี่กลัวเพราะว่ามันหน้าเหมือนพี่ตอนไม่แต่งหน้า
พี่ตอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่จะยิ่งดูแย่นะคะ
อ๋อ
เฉลยเลยดีกว่า
เฉลยดีกว่า
อ่าเฉลยเฉลยอ่าที่โมคิดว่าคนเรากลัวผีอ่ะเป็นเพราะว่าเราอ่ะเห็นรูปร่างของผีชัดเจนแบบพวกเลือดอะไรพวกเนี้ยเราก็รู้ว่ามันเป็นผีถ้าหากว่าเราเห็นเป็นแค่เงาเงาแบบไม่เห็น detail ชัดเจนอ่ะเราก็จะไม่รู้เลยว่าไอ้นั่นอ่ะมันคืออะไรธีมของโมก็เลยจะเป็นแบบแนวใช่ใช่ใช่แนวแบบคลับคล้ายคลับคลาไม่เห็นตัวชัดเจนแต่ก็จะมีคอนเซ็ปต์ที่บอกว่าว่ามันคืออะไรอีกทีหนึ่งแบบคนข้อความอย่างนี้
อินดีแอร์อากาศ
อ่า
ความวังเวงอะไรอย่างเงี้ย
คอนเซ็ปต์เลิศนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมีนานุชอควาเรียค่ะ ค่ะไหนบอกใบ้หน่อยสิว่าวันนี้จะแต่งตัวเป็นธีมอะไรคอนเซปต์อะไร
วันนี้นะคะเราก็จะแต่งตัวในคอนเซปต์ที่แบบว่าเป็นชีวิตคนอื่นค่ะแต่ไม่ใช่ชีวิตหนูชีวิตคนอื่นก็คือเป็นคนที่บาปมากๆตายไปจะเป็นอะไรคะแต่ไม่ใช่ชีวิตหนูค่ะเพราะหนูเป็นคนดีมากๆเลยค่ะคือปากเท่าจูเอ้าไม่สิคะ
เฮ้ย
รูเข็มรูเข็มรูเข็ม
sorry ค่ะ
รูเข็มหรือเปล่าคะหนู
รูเข็มอืม
ปากเขาจู๋เลย
จูหรือเปล่าไม่ใช่ปากเท่า
จูหรือ
<chuckles>
จู
จู
เอ๊ะ
ปากจูเท่ารูเข็ม
ก็ถ้าแพง
ปากจู่เท่ารูเข็ม
ค่ะ
เออ
จูเท่ารูเข็ม
คือปากเท่าจู อ่า
คือโตเต็มเท่าใบลานค่ะ
อ๋อโอเค
ไม่รู้นะคะว่าเป็นผีอะไร
โอเคค่ะ
เออ
ค่ะ ต้องรอติดตามค่ะเพราะว่าเป็นผีที่แบบว่า
อ๋อ
Oh my god ทุกคนจะต้องเก็ตแน่นอนมากเลยนะคะ
โอเค
ได้ค่ะแต่พี่ชอบพี่อยากเห็นปากเท่าจูนะ
โอเคค่ะ
จริง
ปากจู่เท่ารูเข็ม
ก็เสียวแล้วอะ
อ๋อโอเค
อ๋อโอเค
ชื่อโบเบ้ครับ
วันนี้น้องมาในคอนเซปต์อะไรเนี่ยลองใบ้ๆพี่สิ
ไม่ต้องเฉลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องเฉลยไม่เอาแบบแม่นาควันนั้นนะเอาเอาคร่าวๆอ๋อโอเคไม่ได้เตรียมตัวมาด้วย
คิดก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง เตรียมเตรียมมาแล้วแต่ลืมแล้วครับ
อ๋อลืมโอเค
คนนี้คือเขาจะมีสโลแกนประจำตัวอันหนึ่งคือแรดอย่างสงบตบเมื่อจำเป็นตอแหลอย่างเยือกเย็นเพราะกูเป็นไฮโซครับ
เออ
อืมคุณคุณเหมือนอยู่ในหนังไหนสักเรื่องหนึ่ง
แต่แต่แต่สมมติถ้าจะแต่งเป็นตัวนั้นจริงๆหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะแต่ว่าตัวนั้นอ่ะเคยมีคนแต่งไปแล้วนะในทีมที่บอกว่าพ่วงกับต่อเต่านะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่สโลแกนเนี้ยเขาเคยแต่งไปแล้วใช่ไหมพี่สวยก็ไม่เป็นไรถ้าน้องโบเบ้คิดว่าแต่งออกมาแล้วอาจจะไม่ใช่คนที่พี่คิดก็ได้หรืออาจจะแต่งออกมาได้ดีกว่าเนี่ย
ก็น่าจะใช่แหละครับ
อ้าว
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 เอา
ไม่เป็นไรเรา
ยอมรับไปเลย
อ่ะไม่เป็นไรนะคะมีสองกรณีให้เลือกคือแต่งแบบเดิมให้ปังกับอีกหนึ่งเปลี่ยนทันทีตอนนี้แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าค่อนข้างจะ challenge ตัวเองนะน้องโบเบ้สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะ
ครับขอบคุณครับ
ชื่อซุกี้ค่ะ มาในคอนเซปต์อยู่ใต้น้ำค่ะ ตัวเขียวๆ
เฮ้ย
ใช่
เราไม่ออกเลยตะไคร่น้ำหรือ
เฮ้ย
เออตะไคร่ชัวร์
เปล่า
สควิดเวิร์ดหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะพี่ๆคณะกรรมการที่สวยหล่อแล้วก็น่ารักทุกคนค่ะ
เอ้ยไม่ได้คะแนนเพิ่มนะ
เออ
ชื่อนายกินแซบค่ะ
อ๋อไม่ทำไมต้องกินแซบ
อ๋อ
นายกินแซบ
ด้วยน่ะ
เออต้องกินแซ่บ
อ๋อน้องนาย
กินแซบแปลว่ากินเยอะเหรอ
อันไหนแนะนำหน่อยสิว่าวันนี้จะใบ้ให้หน่อยว่าจะแต่งตัวเป็นตัวอะไรคอนเซปต์อะรุย
แซบ
เป็นหุ่นที่อยู่หน้าร้านอาหารที่ดังมากๆค่ะ
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
น่าสนใจ
ยอะไรนะไก่ย่างห้าดาวหรือเปล่า
บาร์บีคอนหรือเปล่า
เออ
สู้ๆนะน้องไนท์กินแซบสู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ
มาเริ่มได้คนแรกเออ
เออ
แอนนาเบลแอนนาเบลแอนนาเบลเอ้ย
อันนี้ Annabelle เฮ้ยดูออกเลย
แอนนาเบล
เออน้องแอนนาเบลโตเต็มวัย
อ่า
อ้อ
เออ
อ้อ
เต็มไป
เฮ้ย
เป็นตุ๊กตาผ
เออ
แล้วแต่ตุ๊กตาโตได้
ี
อ๋อ
ด้วยอ่ะ
เออแต่เหมือนนะเหมือนแต่ง
เออ
อืมเอาเอาดอกอาคุณรู้อันเนี้ย
เหมือนมาก อันนี้อะไรอ่ะรู้ไหมใครฆ่าอะไรอ่ะพยูนพยูน
อ๋อพยู โอ๊ย
พยูนแล้วเหมือนมากอีดอกเหมือนเหมือนพยูนมาก
เออ บล็อกตาม่วงคือใช่ถือมีดใช่
เออเหมือนมากเหมือนมาก
ตาปือๆคือใช่อ่ะ
พยูนไม่ได้ฆ่า
รอดอ่ะ
พยูนไม่ได้ฆ่า
พยูนไม่ได้ฆ่า
ว่าอันนี้
เนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะเออผีพายแน่นอนผีตะไคร่
พายน้ำแน่นอน
นอน
น้ำอ๋อตะไคร่น้ำพายน
มีตะไคร่มือ
ไม่หรอ
้ำเฮ้ยก็สวยอยู่สวยอยู่
เออ
เออ
เออเออเออ
ผีติดแกรมอันเนี้ย ผีติดแกรม
ติดแกมนิดนึงอะไรอ่ะอุ้ย
เออ
เนี่ยอุ้ยอันนี้
แมคโดนัลล์ปะแมคโดนัลล์อ๋อแมคโดนัลล์นี่
เออใช่ อันนี้แมคโดนัลด์
นี่สวยนะ
ไงโอ้ยยืดแต่โอ้ว
โอ้ย
ยืดขายืดขา
โอ้
ยืดขา
ยืนมือได้
โอ้ โอ้
ผีแมคโดนัลด์อะ
ด้วย ใช่แมคโดนัลด์หรอเหมือนเพนนีไวส์เลยนะ
เออเป็นเออมันเหมือนเพนนีไวส์แต่นางแต่งเป็นแมคโดนัลด์
อีแพนอีแพนเค้กวะเนี่ย
อี ไอ้แพนเค้กสิ
ใช่ปะ
เฮ้ย
เค้ก
อีแพนเค้กแต่แบบทำได้
คัปเค้ก
อ้วน
ไงอ่ะทำอ้วนได้ไงอ่ะโอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้
<laughs> ไปอยู่อีหอเราแตกเมื่อกี้เลยอีดอกอีเมื่อกี้อีพยูนอ่ะโอ้ยเก่งอันนี้เก่งว่ะ
เออ
อันนี้ตัวในเดดบายปะ
นี่ลินลินนะลินเอ้ยเหมือนมาก
โอ้ย เออหัวฟ
อ๋อ
เฮ้ยเก่งว่ะเนี่ยตัวมือมือล่องหนด้วยเห็นปะแขนล่องหน
ู อ๋อ
เออว่ะเออ
ว้ายโอ้ยเก่งเก่งเก่งเออทำบักแขนด้วยเก่งอ่ะผีเทเคเทเค
อ๋อเหมือนเป๊ะ
ใช่
หรอ
มี มีแค่ท่อนบน แล้วก็ใช้แขน
อ่ะใช่ใช่
แขนหรือข้อศอกในการเดินแทน
อ่าเพราะว่ามันตามตำนานถ้าจะไม่ผิดโดนรถไฟทับป่ะเหลือแต่ตัวคานคานมาคนต่อไป
แม่มดแม่มด
เดทปะ
เอ
แม่มด
ไปเดทปะเดทปะ
อ เดทเดทเดทจากอากาธาไง
แม่มดเขียว
โอ้
เอ
เออ
นี่ไงลีโอลีโอเฮ้ยเอ้ยเด่นเล่นกับกระแสหนังอ่ะเอ
อ ลีโอ เอ
แต่
อ
อ
หนัง
อ่าเป็นเดทเป็นเดทแต่ถ้าหน้าเป็นกระโหลกจะดีกว่านี้อันนี้คือเดทติดกระแดมนิดนึง
แต่นางถือกระดิ่งมาด้วยนะคะเมื่อกี้กระดิ่งข้างหนึ่งนะคะ
เออเลิศเนาะ
เป็นอะไรอ่ะ
อุ๊ยอันนี้สวย
อันนี้อะไรยมทูตเฮ้ยยมทูตไงเออใช่ใช่ยมทูตยมทูต
กรีนริปเปอร์
เฮ้ย คอยืด
โอ้
เฮ้ย
โหบินกลับด้วย
เฮ้ยเออ
เออ
มี gimmick บินได้ด้วยนะเมื่อกี้
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะผีเจ้าสาวเหรอ
ซึ่งอ่ะ อะไร เอออาจจะใช่ปะ
อะไรอ่ะผีเจ้าสาวที่เกิดจากการแต่งเรื่องในตอนที่ผิดหวังกับความรักอ๋
อ๋อที่เขาบอ
อ๋อที่เขาบอก
อ
กว่าเป็นคนที่อะไรนะปะ
ผีนอยไง
เป็น feel แบบว่าอกหักเพราะผู้ชายอันนี้อะไรวะ
น่ากลัวมากน่ากลัวเกินไปปะเฮ้ย
เอาไว้ยืดมือเอาเป็ดเป็ดโอ้
ได้อยู่
นะ
ปากเท่าจูปากเท่าจูเฮ้ย
เอา
อ๋อปากกระลูกเข็ม
ปากจูเท่ารูเข็ม
<unintelligible>
ปากจูเท่ารูเข็ม
<laughs>
อ่ะมาที่คนแรกก่อนนี่แต่งเป็นแอนนาเบลทุกคนว่าไง
เลิศอันเนี้ย
เออ
เลิศนะเดินออกมาคือ
เหมือน
ถูกเรามาคือใช
เห็นเลยรู้เล่ย
เออ
อืมแอนนาเบลเลยอ่ะเนาะ
เดินมาคือใช่
มันมี gimmick ตอนล้มด้วยนะ
ตาเด็ก
แบบว่าพอเขาเดินออกมา
อ่า
ใช่ไหม แล้วแบบพอเราเจอ ทำ แกล้งทำเป็นตุ๊กตาอะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมึงล้มอ่าเออเก่งน
เออ เนี่ย
เออ present ดี
ะ present ดี present ดี
รู้เลยให้ห้าแล้วก็บวกกับเอ่ม present ดีอ่ะสองก็เป็นเจ็ดคะแนนค่ะ
ค่อนข้างที่จะ ก็ตรงอยู่ ตรงคอนเซปต์ว่าออกมาก็รู้เลย ก็ให้ ห้า เรื่องการ present ก็ให้ สาม แล้วกัน คนเราพอเจอตุ๊กตา มันก็จะแกล้งเป็นตุ๊กตา อย่างเงี้ย ถ้าเกิดต่อให้มันจะเป็นผีก็ตาม อย่างเงี้ย เออ ให้ ให้ความ present ครับ
ฉันให้แปดคะแนนแต่งเป็นแอนนาเบลอะอะเหมือนจึ้งก็คือเดินมาอย่างที่บอกว่ารู้เลยเป็นแอนนาเบลแต่ธีมผีอย่างเงี้ยจะแต่งเป็นตัวอะไรดีแอนนาเบลมันก็จะดู safe ไปหน่อยดูแบบเอ้ยดูไม่ได้แหวกอะไรมากเออใช่
อา อืม มันเหมือนแบบว่าผี ผีที่ทุกคนแต่งอยู่แล้ว มันก็แบบรู้สึกไม่ค่อย
อืม
อ่าอ่าไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่อ่ะ
ว้าวเท่าไรอะไรอย่างงี้
ใช
get อื่
เออ
ม นี่คนนี้
นี่
เออ
<laughs> อัน
<chuckles>
เออ
นี้แหละอันนี้แหละ
อันนี้
เหมือนจะหน้า
ยืน
อันนี้ค่อนข้างพีก
เหมือนยันบล็อกตา
พีคอันนี้ create อ่ะ
ตอนแรกก็ดูไม่ออกว่าเป็นอะไร แต่พอพี่แจบอกว่าอีพยูนปุ๊บแบบทุกอย่างภาพวิ่งเข้ามาในหัวก็แบบเอ้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีใครจะแต่งเป็นอีพยูนในวันฮาโลวีน
มาเลย ใช่ ใช่
อืม
แต่มันก็มีภาคที่มันเป็นผีไง
เซอร์ไพรส์อยู่ให้ความเซอร์ไพรส์เป็นเก้าแล้วกัน
เยสวยให้แปดเหมือนกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้คืออันเนี้ยเขาแต่งเป็นพยูนอาจจะอยู่ในหนังผีถูกไหมแต่เขาไม่ได้แต่งเป็นผีเลย
อืม อื
อ่า
ม
เออเขาแต่งแต่แบบเออ
นี่ไงเลอเลือดไง
นี่ไงเขาเขามีเรือเลือดนะ
เขาฆ่าคนค่ะเขาถือมีดไปฆ่าคนมา
<laughs> ก็เอ้า
เออ
เขาไม่ได้แต่งเป็นผีเขาเป็นฆาตกร
อย่าลืม อย่าลืมฆาตกรได้ เพราะว่ามันอยู่ในคอนเซ็ปต์ที่บอกว่าความน่ากลัวผีสยองขวัญเออ
ฮาโลว
อ๋อเห
ฮาโลีวีนได้
น
รอ
อยู่ใช
เออใช่
ฆาต่กรฆาตกรวันปล่อย
อ่ะค่ะ
อ่า
ผีแต่ว่าก็
อ่ะบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าอ่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเน้นอะไรอ่ะ
บวกอีกหนึ่งเป็นเก้าแล้วกัน
อ่าบวกอีกเป็นเก้าโอเค
เอ อ
ให้แปดค่ะคือส่วนตัวไม่ค่อยได้ดูนะหอแต๋วแตกแต่ว่าเออเห็นแล้วคือคือภาพมันจะผ่านตาแน่นอนว่า
ใช
อ่ามันจะมีมีมี่คลิปผ่าน
เนี่ยคาแรคเตอร์นี้คือพยูน
อ่ะคนต่อไป
<chuckles>
คนต่อไป ผีตะไคร่น้ำอ่า
ๆเออขีดตะไคร่น้ำ
หนูให้สักหกละกันค่ะคือตอนแรกยังดูไม่ออกว่าเป็นตะไคร่น้ำยังไง
อืม
อืม
แต่ว่าก็ยังดูเป็นผีที่ยังติดแกรมอยู่นิดนึง
เนาะ
เออ
เออ
แต่เดินออกมามันดูเหมือนแบบว่าแบบแรกนะจะคิดว่าเป็นผีพรายเนาะ
เออผีพรายใช่
อ่า มีความเขียว
เออผีพราย
เป็น เป็นฟีลไซเรน
ใช่แต่น้องเขาอาจจะ
เหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
ติดตลกหน่อยก็เลยเป็นผีตะไคร่
นางไม้อะ
ๆอ่าเหมือนนางไม้
คือแว็บแรกที่หนูมองมาคือนางไม้
อ๋อเออ
เนาะ
เออว่ะ
ใช่
แต่พอมีผมมันเลยรู้ว่ามันเลยรู้ว่ามาจากใต้น้ำ
อ่าใช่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 ดูผม dreadlock ไงเพราะ
เออ
dreadlock ตอนเนี้ยใต้น้ำมาแรง
<laughs>
<laughs>
ทุกทุกวันเนี้ยในใต้น้ำจะทำ dreadlock กัน
อ๋อ
อ๋อ
เออ
อืม สำหรับตัวอาร์เองรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงอ่ะ มันเดินออกมาแล้วแบบมัน
อืม
มันไม่ get เข้าใจว่าหมายความว่าผีที่ทุกคนแต่งออกมามัน มัน get หมด แต่อันนี้คือแบบค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ get เท่าไหร่ อย่างที่คาริน่าบอกเลยมันติด glam ไปหน่อย
จริงๆ ถ้าเดินออกมาเราไม่ได้แบบว่าเป็นคอนเซปต์ฮาโลวีนอ่ะก็ไม่รู้ว่าเป็นผี
ใช่ใช่
อ่า
เออ
ใช่ ให้ห้าแล้วกันนะ ให้ห้า
ซึ่งจากการดูคืออย่างที่ไฮน่าบอกคือตอนแรกอะเดินออกมาไม่ไม่รู้ผีตะไคร่น้ำฉันกับเธอเราเป็นอะไรนะตัวอะไรนะกระปะ
ผีพายผีพาย
เอาผีพราย
ผี
เลิกกระปะ
เออ
พรายนางไม้ไหม
ก่อน
เออฉันให้สักเจ็ดละกันเพราะว่าตอนแรกเดินออกมายังไม่ชัดเท่าไหร่
อืม แบบคล้ายตัวละครนี้นะ Enchantress ใน Suicide Squad อะ
อ๋อเออใช่
เออใช่ใช่แต่
เออว่ะ
เออใช่
คนละ
เออ
ใช่
สีแต่คนละสี
เออ Poison Ivy อะไรอย่างเงี้ย
อะแต่นั้นมันจะมีแบบ รอยทรงรอยสัก
เอออ่ะคนต่อไปนี่แมคโดนัลล์
เออเพนนี
เออ
เออ
อ๋อแมคโดนัลด์
ไวซ์
เออ
เออ
แต่จริงก็เหมือนแพนนี่ไวท์เหมือนกันนะเออ
ทำอะไรอะขายโด
เออเหมือน
ขายเฟรนช์ฟรายจนตายเหรอ อันเนี้ย
<laughs> ไม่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 เดี๋ยวเล่าก่อนคือแมคโดนัลล์เนี่ยหลายคนอ่ะจะรู้ไม่ไม่ได้หลายคนอ่ะรวมถึงตัวนี้ด้วยจะรู้สึก
ขายเบอร์เกอร์
เออเออ
หลอนไม่ไม่รู้สึกมั้งหรอตอนเราไปที่แบบว่าแมคโดนัลล์อ่าใช่เรา
อ๋อ มันเป็นตัวตลกไงมันยิ้มแบบ
ใช
ยิ้มแบบน่ากลั
่
ปาก
เออ
วน่ากลัวแล้วนั่งอยู่หน้าร้านอ่ะนี่รู้สึกนะรู้สึกกันบ้างบ้างแบบ
กว้าง
ฟีลฟีล like it อะ
มีความรู้สึกว่า เออเออมีความรู้สึกมั้งไหม
ๆเออเพิ่งรู้สึก
ใช่
อ่า
เมื่อกี้เลย
อ่ามัน <laughs> มันคือโรคโรคกลัวตัวตลกอ่า
อ่
อาอา
เหรอ
ใช่ อันนี้ถือว่า present ได้ดีแล้วก็ดูเห็นว่าเฉดสีหรือหรือสีคือแมค
เออเออเออ
อา
โดนัลล์เลย อันนี้เก่งนะ
เออ
เออ
อ่ะใช่ใช่ใช่ไอสีอะ
อื ม
อืม
สีอะคือได้เลยอะ
ไฮไลท์ผมมีการซ้อนวิกสองทรงเห็นว่ามีทรงแบบ
อ๋อ
สีทองกับสีแดงชมพูเห็นไหมเออ
อืม
แล้วก็ present ในการยืดได้ด้วยนะ
เก๋เก๋เก๋
เพราะว่ามันเหมือนจะมีบางเกมที่เป็นผีแมคโดนัลล์ที่มันแบบยืดมาแล้ววิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยนะอย่างนี้เลยอย่าง
อ๋อ
เออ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 
นี้เลยอ่า
เออ
แย่
กึกกักกึกกักนิดนึง
เออ present ในผีตั๊กแตน
เออ
เออตำข้าวเวอร์
<laughs> อ่ะ
ให้เก้าแล้วกันความจึ้งด้วยความที่บางคนอาจจะกลัวเหมือนที่แจ๊ดเล่าก็คือว่าเป็นตัวตลกเป็นโรคกลัวตัวตลกนู่นนี่นั่นเลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นสิ่งที่เป็นผีอะไรเงี้ยเออ
อ่า อืม
ค่อนข้างที่จะครีเอทิฟ
อืม
มันแบบ mix รวมกันแบบของเรื่องมาสคอต แล้วก็แฟชั่นด้วย หรืออะไรด้วยที่มันแบบตัวละครมันเป็นตัวละครผู้หญิงอะ เขาก็มา มา mix and match หรือว่าดิไซน์ให้มันแบบก็ค่อนข้างที่จะเซอร์ เซอร์ไพรส์อยู่ ให้ เก้า แล้วกันครับ
เฮ้ยเต็งมงวะเนี่ย แต่บอกเลยนะว่าอันเนี้ยสำหรับเราอะเราชอบมากนะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเขาเอาผมไอ้นะเอฟโฟมา
อืม
อ๋
เออซึ่งอันนี้
อ่ามันมีในเกม
อ
ใช่
ด้วยเออมันจะมันจะเป็นแมคโดนัลล์มากกว่านี้
เออก็จริง
เออ
เออ
หมอฟูฟูอ่ะ
ลด ลดได้ไหม ลดได้ไหมงั้นน่ะ
อ่าได้ <laughs> คือไม่ได้พูดจะด่าพี่นะถ้าดูย้อนหลัง
เลยคืออะไร
เออ ลดเหลือ เหลือแปดแล้วกัน
เออ
อ่าอ่า
แบบติด ติดที่ทรงผมนิด
อ่
เออ
หนึ่งแล้วกัน
เออเออเออ
า
ส่วนตัวก็ให้แปดเหมือนกันค่ะ
เอ้ยเกือบจะเต็งมงไม่น่าพูดเจซีเออพูดทำไ
เออ
เออ
ม คนต่อไป นี่อีแพนเค
เอออีแพน้เค้ก
ก
นางเอาอะไรมายัดอ่ะ
คัปเค้ก
ซาลาเปาป่ะเหมือนซาลาเปาเลย
เออ คัปเค้กหรืออะไรเนี่ย
คือ
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ฮาโลวีนอ่ะมันอาจจะเอาอะไรบางอย่างให้ไปใส่มั้งอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าเวอร์ชั่นก่อนๆนะก่อนฮาโลวีนอ่ะมันยังทำรูปลักษณ์ที่แบบอ้วนไม่ได้แล้วมันมีคนแต่งแพนเค้กแล้วก็เป็นแพนเค้กเวอร์ชันที่อีสวยแซวว่าเวอร์ชันแบบว่าตายเพราะว่าอยากลดน้ำหนักอ่ะมาแล้วทีเนี้ยต้องบอกว่าตอนสัมภาษณ์น้องเขาบอกเขาจะแต่งเป็นแพนเค้กเราก็เอ้ยมีคนแต่งแล้วไม่ใช่หรอเราก็เลยบอกน้องเขาไม่ต้องกลัวแต่งก็ได้ถ้าคิดว่าแต่งแล้วเราจะชนะซึ่งชนะคนเดิมแน่นอนเพราะว่าคนเดิมเนี่ยเขามาร่างผอมวันนี้เขามาร่างอ้วนร่างแพนเค้กเลยอันนี้เซอร์ไพรส์ตรงเนี้ยเห็นปะ
แต่ดู ท detail แต่งนงแต่งหน้าก็
เออ
คล้าย ๆ อยู่นะ
ผมผมเนี่ยเหมือนชอบความแบบว่ามันมันเซอร์ไพรส์ต้องออกมาอ้วนนะเพราะว่าแพนเค้กต้องอ้วนแต่ตอนที่เราเคยเห็นคือแพนเค้กผอมไงอันนี้คือคือว้าวเหมือนกัน
เออ คือเราคาดหวังเลยอะแล้วก็ไม่ผิดหวังด้วยนะ
ฉันให้แปดเป็นผีแพนเค้กหนึ่งพยายามที่จะทำให้แพนเค้กอ้วนมีความแบบว่าเออความเดินออกมารู้อะ
อ่าใช
ว่าเออเป็นแพ่นเค้กแน่นอนอุ้ยอ้วนด้วยนู่นนี่นั่นด้วยแต่เหมือนจะอ้วนลงพุง
มาน้ำเหรอ
เออกระเทยมาน้ำอันเนี้ย
อะไรมาน้ำอะไรมา
เออ
อ้วนลงพุงอันนี้เออแต่ตายท้องกลมไม่น่าใช่เพราะว่ากระเทย
น้ำเหรอ เออ อ่ารีคู่อืมโอเค
นะเออ
ให้ให้แปดเหมือนกันเห็นดูมีความพยายามดี
สำหรับตัวอาร์ตเองอะไม่รู้ว่าการแต่งตัวมันยากขนาดไหนนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้ เออ ไม่ได้รู้ว่าแบบมันต้อง มันอ้วนได้หรือไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบพอมาดูหน้างานก็รู้สึกว่า ก็รู้แหละว่าคือแพนเค้ก สำหรับตัวอาร์ตเองยังไม่ค่อยว้าวเท่าไร
อ่า
อะไรขนาดนั้น ให้ เจ็ด แล้วกัน
คนต่อไปนี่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 ลินนี่นี่
นี่
เออ
นี่นี่ดูดูแขนดูแขน
เออลินระดับธุรพันธ์เวอร์อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่โยชิไม่ใช่ดูแขนเห็นแขนปะล่องหนชอบตรงเนี้ยแบบ
เวอร์อะ ไม่เห็นสิมันล่องหนอยู่
<laughs> ไอ้ดอกนี่
อ๋อเออเห็นอ่ะเห็น
อ่ะ feel นั้นอ่ะ feel แบบแขนล่องหนนะนะคือตรงตามเกมและคือแขนต้องบอกก่อนว่าต้องบอกพี่อาร์แล้วก็พี่เสยก่อนว่ามันคือ
เออ
bug มันคือ bug แขนให้แบบทำใส่นู่นใส่นี่มันถึงจะเป็นอย่างนี้ได้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะเห็นตรงไอ้
อ๋อ
อืม
นี่ปะเสื้อเสื้อเขาไม่ได้ใส่ตัวเดียวนะเขาใส่สองตัวตัวแรกเนี่ย
อืม
อ่า
เป็นย้อมเป็นสีเดียวกับผิวตัวที่สองเนี่ยใส่ให้มัน
อืม
bug ออกตรงหน้าอกเห็นปะดังนั้นก็เลือกเป็น texture แบบเนี้ยนี่แบบนี้เลยคือมันมีการยากในการแต่งเห็นนะอ่ะลองดูดีเห็นปะมีสองชุดนั่นนะอ่า
อ๋อ อา
อ๋อ
เอาตรงคอมันเป็นรอยสัก
เออใช
คือมันจะ
ขึ้นมา
่
ไม่มีชุดที่เป็นแบบว่าเป็นแบบ
เกาะอกไม่มีใช
เกาะอกอย่างนี้มีอ๋
อ๋
่
อ
อ
คือเขาใส่ชุดทับให้มันเป็นผิว
อืม
อ่าใช่แล้วก็ทำให้มันดูมีบักบักแบบทะลุทะลุเหมือนผ้าขาดขาดเหมือนผ้าพันแผลด้วยเนี่ย
อา
อ๋อ
อ่าอันนี้เก่งนี่ create อืม
Detail เก็บ detail ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์อยู่อันนี้ แบบว่าไม่
อืม
ไม่คิดว่าจะได้เห็นในเกม เกมนี้นะ
เนาะอืม
เออ จริง ค่อนข้างที่ ก็ ก็ดูออกว่ามันมาจากเกมอะไร สำหรับอาร์ตก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ให้ แปด แล้วกัน ให้ เออ แปด แปด
ฉันให้เก้าคะแนนเพราะว่าดูจากเทคนิคการใช้นู่นนี่นั่นก็คือมีการทำการบ้านมา
อ่าใช่ทำการบ้านหนักเลยอันเนี้ยอืม
เออมีการ ใช่มีการทำการบ้านมาอย่างเช่นว่าเออฉันจะทำยังไงดีในเมื่อมันไม่มีชุดนี้ฉันจะทำยังไงให้มันมีชุดนี้ทำให้เป็นแขนนี้อย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งตอนที่ตัวละครเออน้องคนเนี้ยเดินออกมาคือรู้แหละว่าเป็นจาก Dead by Daylight เออรู้จัก
อืม
ใช่
รู้แต่เกมแต่ไม่รู้ชื่อตัวละครนะแต่ว่าอุ้ยลินแน่นอนเพราะว่าจำจำตัว
อืม
character ของมันชัดเจนก็คือมันจะเป็นผ้าเหมือนเหมือนเหมือน
แบบนี้เลยใช
เออผ้าพันแผ่ล
เป็นผ้าพันแผล
หัวฟูฟูอะไรอย่างนี้เออเป็น
อืม
feel นั้นเพราะว่านั่นแหละอย่างที่น้องคอนบอกว่าเป็นเกมอะไรนะที่ที่ concept ของน้องอ่ะ
แจ้งเกิดพี่แจ๊ส
อ่าแจ้งเกิดเราตอนแรกคิดว่าไอเดนตอนแรกคิดว่าไอเดนแต่อ๋อ
เออใน YouTube ด้วย เออฉันก็คิดว่าไอเดน
ใช่ตอนแรกคิดว่าไอเดนเพราะว่าเนี่ยเกมแจ้งเกิดจริงๆอ่ะถ้าเกมผีจะเป็นไอเดนส่วนเดดบายก็ตามตามกันมานะ
เออ ตามมาใช่แต่ว่าด้วยขนาดขนาดวาง
อืม
concept แค่นั้นก็คือพอเดินออกมาก็รู้เลยว่ามาจาก Dead by
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะน้องอาจจะสามชุดด้วยนะทุกคนเห็นตรงนี้ปะตรงข้างล่างที่เป็นสีแดงๆน่ะ
อ่า อ่าที่เป็นสีชมพู
อ๋อเอวเหรอ?
อาเอลใช
เออ่
มันเป็นสีแดงหน่อยๆให้มันแบบแลมๆออกมาเห็นปะ
มีเหมือนเออเหมือนเลือด feel
อ๋อ
อ๋อ
เออ
เลือดเปื้อนเลือดนิด
อ๋อ
ใช
นึงมาดู
่
เก็บรายละเอียดได้ดีอะ
ฆาตกรใดๆ
เออใช่ละเอียดด
อืมี
ต่อไปนะคะคะแนนตัดสินอยู่ที่พี่คาริน่าแล้ว
<chuckles> ไม่เคยเล่นเกม แต่ว่าเคยดูไลฟ์
ไลฟ์เจซีออร์หรือเปล่าคะ
ก็ดูใช่แล้วค่ะ
อ่า
ไลฟ์ jz Oracle ค่ะ
ค่อยสบายใจหน่อย
ดูเก็บรายละเอียดได้ดี แล้วก็พยายามทำให้หัวมันฟูเหมือนแบบผมที่มันลอยออกมา
อ่าใส่เยอะใส่หลายทรงด้วยเออใส่
เออ
ใช่ๆ
วิกหลายวิกเลยนะอืม
อ๋อ <laughs>
ใส่เยอะมากเออ
ก็ให้
อืม
เก้า เหมือนกันค่ะ
เอ้ยเต็งมงว่ะเอ
เก่ง
เออ
อ
เออ
ดีนะที่น้องคนนี้พยายามแต่งชุดให้เป็นลิน
อืม
เพราะถ้าแต่งไม่เหมือนชุดไม่เหมือนลินคือเป็นนู่นไปหอแต๋วแตกนะคะผมเยอะขนาดเนี้ย
โอเค
<laughs> เจ๊แต๋ว
ออกหอแต๋วแตกเลยนะ
เจ๊
จริง
เจ๊ตรงเจ๊แต๋วเจ๊ตุ๊ดอะไรนู่นนะคะไปกับเขาเลยนะ
แต๋ วเออ เออจริง
วิกหนาเกิน
อืม
เออใช่อันนี้ถือว่าแต่งแต่งได้แต่งถึงทำถึงคนต่อไปนี่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าน้องคนเนี้ยทาเค
มันไม่แกม
อ่ะผีญี่ปุ่น
ทาเคคือได้เคยได้ยินแต่จำนึกจำหน้าไม่ได้เพราะว่าในส่วนตัวถ้าเป็นมาแนวญี่ปุ่นเลยอะผีที่ที่มาเบอร์แรกเลยคือโทมิเอะเคยอ่านประวัติหรือเคยดูด้วยซ้ำแบบบางทีมีเรื่อง
อ๋อ
อ่ะ
เล่าเนี่ยแต่มันจำไม่ได้อยู่ในหัว
โอ้ยน้องเลือกโจทย์ยากจัง
เพราะว่ามันตามตำนานถ้าจะไม่ผิดโดนรถไฟทับป่ะเหลือแต่ตัวคานคานมา
อ๋
ใช่ ถูกแล้ว ๆ
มันเป็นมันเป็นผีที่ทุกคนอ่ะรู้อยู่ในหัวที่แบบอยู่ใน memory เล็กๆที่แบบไม่ได้จำเป็นแบบอ่าเพราะว่าทุกคนเคยแบบก็เคยผ่านหูผ่านตาแต่พอมา
อืม
present อ่ะมันไม่มีภาพลอยมาหัวในหัวแล้วต่อให้คานมาครึ่งหนึ่งได้ก็นึกไม่ออกเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่ผีที่เราจดจำขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นผีเฉพาะกลุ่มซะมากกว่า
อืม อ่า
มันยังเห็นข้างล่างอยู่ มันยังไม่ มันยังไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ มันยังแบบให้
อืม
ห้า แล้วกัน มันยังไม่เก็ตด้วยแหละ ไม่เก็ตฟีลแบบที่มัน
อืม
เออ
มันไม่ใช่ผีที่เราคุ้นเคยกันน่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ค่อนข้างยากอยู่
น้องก็พยายามใส่ดำแล้วไง แบบ เออ เป็นฟีลล่องหนเปล่า อะไรอย่างงี้
อ่
อืมแต่พื้
แต่ว่า
า
นมันม่วงนะ
แบ็กกราวนด์มันสว่างเอง
อืม
เออ
<chuckles> ก็ให้ หก แล้วกัน ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นผีนักเรียนญี่ปุ่นเฉยๆ
อืมอืม
ให้หกมันไม่ได้มีจุดเด่นอะไรที่มันจะสื่อถึงตัวละครนั้นขนาดนั้น
อืม
เออหรือว่าที่จะบอกว่าเหลือมันครึ่งตัวใช่ไหมน้องก็พยายามใส่ใส่ถุงน่องดำก็จริงแต่มันมันก็ไม่ได้ดูว่าขาหายไปเลยหรือไม่มีขาเลยคือเราก็พยายามมองถูกปะแต่ส่วนบนก็ยังเป็นส่วนบนคือมันก็จะเป็นชุดแบบนักเรียนญี่ปุ่นชุดผู้หญิงญี่ปุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ชุด คือตอนเนี้ยน้องเขาที่เขาจะพยายาม present ให้เป็นทางไทเคนะคือหนึ่งนะท่าคานคานคือมาครึ่งตัวสองคือเห็นตรงตูดปะอันนี้คือเลือดส่วนสีดำเนี่ยมันมันก็คือเขาพยายามทำให้มันเป็นแบบ
คือขา มันไม่มีขา
ไม่มีแต่จริงถ้า background หรือถ้าเป็นเขาเรียกนะถ้าเป็นเวทีสีดำอ่ะก็จะได้อารมณ์เหมือนในเคยดูนี่ว่าเกมซ่าท้ากึ่นนะที่เขาจะชอบแบบเป็น
อ่า อ่า
เออ
background ดำๆตัวเองก็จะแบบอาตัวอาถ้ามันได้อย่างนั้นนะมันจะว้าวปึ้งเลยแต่พอเนี้ยพอมันเวทีมันเด่นแบบนี้ใช่ปะแล้วพอมาในเวเนี้ยมันก็เลยแบบยังดูมีความเป็นแบบขาดำอยู่เนาะ
อ่าอ่าใช่นั่นแหละ อืม อืม
อืม นี
เออเดดริ
อ่า
เด
โอเวอร์
ทอ่า อันนี้ถือว่าทำการบ้านอย่างหนึ่งเพราะว่าเขารู้ว่าช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้พวกเราติด
เป็นมาใช่
อ่าเราติด
<chuckles>
ไปเที่ยวเส้นทางแม่มดทุกตอนแปดโมงเช้านะคะ <laughs> มองว่าได้ถือว่าเก่งที่แต่งเป็นเดทแต่ติดแค่ว่ามันไม่เดทฮาโลวีนอ่ะมันเดทแค่แบบ
อืม
เดท comic ที่เป็นตัวเอ่อร่างอวตารลงมาเฉยๆอ่ะมันไม่ใช่เดทที่แบบเป็นกระดูกแล้วถือมีดแบบทำปากแบบกระดูกอ่ะเนาะอ่ะ
อืม อืม ให้สักให้แปดเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับฮาโลวีนเกี่ยวกับความตายเกี่ยวกับ
อืมอืม
อันเออความกลัวใช่ไหมแต่มันยังมีความเป็นคนอยู่
แม่มด
ใช่มันดูเป็นคนอยู่
เหมือนคนคอสเพย์เป็นเดทอันเนี้ย
อ่าใช่ใช่
เออมันมันมันเป็น feel เหมือนคนคอสเพลย์เป็นเดทที่บอกว่ามันจะมีซีนที่บอกว่าเดทออกมาในร่างที่แบบว่าเออเป็นเดทแล้วอะที่ถือกระกระดิ่งอันนึงถือมีดอันนึงอะไรเงี้ยนั่นแหละแล้วสีผิวอะอาจจะไม่ต้องแบบอุ๊ยกินคอลลาเจนมาขนาดนี้
อืม
เทาๆก็ได้เออ
เออให้ ให้ให้มันเออให้มันขาวๆดูซีดๆดูเป็นเดทหน่อยก็ได้ดูเป็นเออดูแบบ
<chuckles>
อย่างที่พี่สวยบอกแหละ คือมัน มันดูว่าเป็นคนอยู่ มันคือมันเหมือนถ้าเกิดสมมุติว่าคนไม่ได้ดูเรื่องนี้นะ ก็จะดูว่ามันก็คือแม่มด
อ่ามันไม่รู้สึกว่าเป็นผีเท่าไหร่เป็นแม่มดเฉยๆอ่า
ใช่ มันก็คือ
อืม
มันก็แค่แม่มดคนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย แต่ เออ แต่ costume อะไรอะเหมือนอยู่ ให้สัก เจ็ด แล้วกัน ติดตรงที่นั่นแหละ ต บอดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูให้ หก แล้วกัน ส่วนตัวยังไม่ได้ดู Agatha แต่รู้ รู้สปอยล์ตัวละครอยู่ เออ
อ่าคนต่อไปนี่ยมทูต
เออยมทูต
อ๋
เออ
เวอร์
ส่วนตัวนะมองว่าเหมือนแม่มดมากกว่ายมทูต อันนี้เหมือนยมทูตอย่างเดียวคือมีเคียว
อืม
คือแจ๊ดอ่ะเคยแต่งเป็นยมทูตแล้วรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวส่งให้พวกพี่อาร์ตดู คือยมทูตอ่ะจะมีชุดของมันอยู่ที่มันจะเป็นเดรสยาวๆ แล้วก็แบบ get ปะ
อื้อฮือ
อ่ะเป็นผ้าผ้าอะไรเงี้ย มันเลยรู้สึกเหมือนเป็นแม่มดซะมากกว่า
แม่มด
อ่าใช่ไหม
อืม
นี่มองเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยอะ รุ แว็บแรกเลยคือแม่กาลีเลยอะตัวดำ
เออ
ๆ
เออคล้าย
อ๋อ
ตัวดำ ๆแดง
อยู่นะ ใช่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 อันนี้คล้ายอันนี้คล้ายว่ะ
ๆแบบเจ้าแม่กาลี เออ
หนูให้ เจ็ด ค่ะ ก็ดูสวยดี อาจจะมีความเป็นยมทูตแฟชั่น
อืมสมัยใหม่ใช่
แกล้งๆ เออ
ให้เสร็จเหมือนกันค่ะตรงที่เป็น feel ว่าอ่าอันเนี้ยแต่งน่ากลัวแต่งเป็นผีเหมือนเหมือนผีน่ากลัวจะจริงอะถ้าพูดถึงอะ
ให้ เจ็ด เหมือนกันครับ เหมือนพี่สวยเลย รู้สึกว่า อะ แต่งตัวดูออก เออ น่ากลัว แต่คอนเซปต์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงเท่าไร
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป นี่ผี
อกหัก
ผีเจ้า
เจ้า
อกหัก
อกหักใช
สาวอ๋อ่ผีเจ้าสาวอกหัก
สาว
คือต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคอนเซปต์เลิศนะเป็นอ่าผีเจ้าสาวที่เกิดจากการอ่าแต่งงานแต่งแล้วก็ผิดหวังกับความรักอ่าก็เลยอาจจะ
เออ
เปล่าอ่ะต้องพูดว่าคอตตอ
อือฮึ
อืม
อาจจะคอตตอตัวเองก็เลยเป็นชุดเจ้าสาวเปื้อนเลือดเฮ้ย
อ่า
คือเขามาในคอนเซปต์ที่มันสวยนะแบบสวยอะคือแต่งสวยแบบผีสวยอะเออผี
เหรอ?
อืม
สวย
เขาถือมีดขนาดนี้เขาไม่ได้แทงผัวเขาเหรอคะ?
ใช่ผีสวยเวอร์ ผีสวย
ผีสวย
เออ
ส่วนตัวชอบนะ คือไม่ต้องไม่ต้องแต่งเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามัดคอร์ดหรืออะไรที่คนออกก็ได้ แต่เป็นอะไรที่บอกว่าตัวเองสร้างขึ้นมา
อืมอืม
create ขึ้นมาด้วยความคิดของตัวเอง ผีเจ้าสาวผิดหวังเรื่องความรักก็เลยแบบว่าคอตตอตัวเอง
อืม
เป็นสีแดงเปื้อนกับสีขาวเนี่ยก็สวยดี
อืม
นี่เหมือนเป็น เขาเรียกว่าไร เหมือนเป็นจอมมารเหรอ หรืออะไรงี้สักอย่างหนึ่งที่มันสวย ๆ อะ
เออเนาะเหมือนพวกตัวละครในอนิเมะหรือในอะไรสักอย่างเนี่ยเนาะ
ในการ์ตูนที่มัน create มาเออ ใช่ ๆ ๆ ๆ ให้การแต่งตัวแล้วกัน ให้ความ
อืม
การแต่งตัว ให้อะไรอย่างงี้ ประมาณสัก เจ็ด
ให้ หก แล้วกัน เออ มันก็ดูเหมือนฆาตกรเหมือนกันนะ มันเหมือนอีเนี่ย
อืม
อีเรื่อง Carrie อะ
อืมอืม
อ๋อ
โชกเลือดพร้อม ส ฆ่าทุกคน
อ่าตรงเนี้ยรู้สึก
อืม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 
อืม
ว่าใช่เหมือนใครหน้าคือเหมือนฆาตกรเพราะว่ามีมีแค่อย่างเดียวที่สอบไปถึงผีหรือหรือปีศาจคือตา
อืม เลือดอะ
ตาดำเฮ้ย
ตากับตาสามตา
ก็เหมือนเขามีตาที่ สาม ข้างบนเปล่า?
สามตาใช่เขามีสามตานั่นน่ะ
แล้วเขาไม่สามตาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอออาจจะให้สื่อถึงแค่ความน่ากลัวแหละอาจจะไม่ได้มีคอนเซปต์เกี่ยวกับว่าตาที่สามหรือไม่ก็เขาอาจจะเป็นหมอแปลกอ่ะหรือเปล่า
นั่นดิ
อืม ที่สวย
ให้คนในคนในคนเนี้ยหกคล้ายชุดแต่งงานนะแต่มันสามารถเป็นชุดแต่งงานที่ชัดเจนกว่านี้ได้อย่างเช่นว่ามีผ้าคลุมหัวมีชุด
เออ
งานลากยาวถือช่อดอกไม้มาอะไรเงี้ย
อ่ะคนนี้ดีกว่าอันนี้ที่ชอบผีเปรต
ผีเปรต
เออ
เออ
เอ
เออ
คือต้องบอกก่อนว่าน้องเกือบไม่รอดเพราะว่าน้องพิมพ์
อ
เออ
แล้วมันขึ้นเป็นแฮชแท็กแฮชแท็กแต่ว่าเราจำได้ว่าน้องเขาบอกว่า <laughs> ปากเท่าจู
<chuckles> ที่ว่า
เออปากปากเข้า
เข้าจู
เออ
จู่ใช่
และประเด็นคือทุกคนดูนี่ดูแขนน้องเขาพอเขายืดมือมันจะมีความ
เออ
texture เป็นแบบว่าเนื้อหนังมังสาเส้นองค์เส้นเอ็นเห็นปะเนี่ย
เลือด เออ
อืม
น่ากลัวมาก
เออ
อันนี้ก็อันนี้คือทำบักเปล่า
เออ
ใช่ไหม?
อันนี้ใช่ใช่ถ้าใช่ใช่ซ้อนชุดอันนี้คือซ้อนชุดเยอะมากแต่เขาเน้นตรงกลางชุดเนี้ยชอบมากเลยเขาเน้นชุดกลางที่เป็นชุด
อะไร อะไรหรอ
เหมือนกระดูกนะ
แบบโครงกระดูกใช่
กระดูก
เอเออ
เออเหมือนกระด
อันนี้เก่ง
กระดูกใช่
ูก
ใช่เก่งมาก
มัน มัน มันเหมือนอันนี้ด้วย มัน มันเหมือนแบบเปรตแบบผอมแห้ง
เปรต
ๆ อะ
อ่าใช่ใช่
ปกติมันจะเห็นเป็นกระดูก อะไรอย่างงี้ แล้วแบบเนื้อติดกระดูกอะ
เออเนาะอันนี้สวยอ่ะอันนี้เก่งอันนี้แบบ
อืม
อืม
ทำดีทำถึงแล้วแล้วดูดูอีกอย่างหนึ่งเคยหรือว่าเขาพยายามใส่ส้นสูงที่สูงที่สุดในเกม
อ่ะให้ดู
เพื่อจะให้ตัวมันสูง
อ๋อ
อ่า
มากๆแบบนั้นเห็นปะสูงจนน่ะหัวโดนบังน่ะ
แล้วมันมีผมอื่นไหม?
มีอ่านี่นี่นี่ติดอย่างหนึ่งคือผม คือรู้สึกว่าเปรตไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องผมอะสะสลวยขนาดนี้อ่ะอาจจะเป็นผมสั้นๆขาดขาดหรือผมอะไรหรือหัวโล้นเลยก็ได้เป็นแบบโครงมาเลยเพราะ
เออ คือมันมีใช่ไหม?
ใช่มีมีเพราะว่า
เพราะหนูเห็นผมนี้บ่อยมาก
ใช่ผมเนี้ยมันคนใช้เยอะเพราะอะไรปะเพิ่งอัพเข้ามาแล้วก็มันสามารถเคลื่อนไหว
อา
สวยมันผิวเออมันมันมันผิวลม
ได้ มันพิวได้เป็นทรงเลยที่พิวได้ใช่
อืม
อ๋อ เขาอยากให้พลิ้ว
อ่าส่วนตัวนี่ชอบคนนี้นะรู้สึกว่าแบบเออน่ากลัว
ใช่ หนูก็
เออ
อืมก็
ชอบ
ดูหลอนเปรตคนนี้คือเปรตกระเทยแน่นอนดูเล็บอีดอกเล็บเจล
เหมือนกัน
เออ
เออ
ไม่นะทำพยายามให้มือมันใหญ่เท่าใบลานไง
อ๋อเออใช
เออใช่
เล็บมือมั่นยาวเพราะว่า
ใช่
โอ
มือให้นิ้วมันยา
เออ
้
วมือมันยาว
คือเก็บรายละเอียดฉ่ำว่ะ
เก้าเลยค่ะจึ้งจึ้ง
อุ๊ย
เออเลิศเนาะ
ทเท่าหนูเลย หนูก็คิดว่าให้เก้า
ถูกจึ้งจึ้งโหดโหดเลยเพราะว่าแต่งอันเนี้ยแต่งน่ากลัวเลยแต่ง
เนาะ
feel น่ากลัวเออตีมแต่งเป็นผีแต่งแล้วเก็บรายละเอียดดี
เออ
ดีมากชอบตรงแขนมากอืม
มากทุกอย่าง คือไม่ติดแกมไม่แบบอุ้ยผิวขาวผิวสีเทาเออดำเลย
เนาะ
คือกูมาเป็นผีแน่นอนกูมาตอนกลางคืนกูต้องดำเท่านั้น
อืม
แล้วชอบความโครงกระดูกตรงไหนเห็นปะโครงกระดูกแบบ
เออ ใช่ใช่อันเนี้ยสังเกตตั้งแต่แรกละ
ชัด
ใช่
แล้วชัดด้วยนะดูเห็นว่ามีการแบบว่าเล่นสีให้มันดูตรงขาวอะขาวแล้วก็ไปไปไปอย่าง
ถูก อืม
ใช่ไหมเป็นริ้ว
เงี้ยเออแบบเก่งว่ะ
ๆ อะเป็นเหมือน
เออเป็นริวๆ
ใช
กระดูกอะ
อืมคือเป็นต่อให้ไม่ไปสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ดูออกว่าเป็นเปรตนะแต่อาจจะไม่ดูแว็บแรกแต่มาดูตอนขยายเนาะ
่ เออ ใช่
ก็ให้ เก้า ค่ะ
นั่น นั่นแหละ แต่ก็อย่าง อย่างที่บอกอะ น่าจะเป็นผู้ชนะแหละ รู้สึกว่าชอบอันนี้ แต่ติดอย่างเดียวคือติดผม
อืม เนาะ
เออ ใช่
เออทุกอย่างมันคือแบบ
สลวยเกิน
ใช่ ทั้งการ present ชุด หรือว่าแบบ concept ใด ๆ มันแบบ เออ มันจึ้งดีอันเนี้ย ให้เก้า
อืม โอ้โอ้
จึ้งเลยอ่ะปิดจบเลย finale เวอร์
โอ้และรอบนี้ผู้ชนะได้แก่น้องมีนานุชที่แต่งเป็นเปรตที่สองได้แก่น้องจอร์จที่แต่งเป็นลินที่สามได้แก่น้องโกโก้ที่แต่งเป็นพยูนที่สี่ได้แก่น้องไนท์กินแซบที่แต่งเป็นตัวตลกแมคโดนัลล์และที่ห้าได้แก่น้องโบเบ้ที่แต่งเป็นอีแพนเค้กถ้าใครชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ